อยากกินยำแซ่บๆ จะไปซื้อเขาก็ได้เครื่องอย่างละชิ้นสองชิ้นกินไม่อิ่ม ว่าแล้วก็ทำกินเองดีกว่าครับ ซื้อเส้นแก้วมาหนึ่งห่อ หมูยอมาหนึ่งแท่ง เล็บมือนางเด้งๆครึ่งกิโล หมูสับอีกนิดหน่อยก็อร่อยแล้วครับ สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกิน ชวนเพื่อนๆมาทำยำเส้นแก้ว ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมของยำเส้นแก้วนะครับ ก็มีเส้นแก้วครับ เล็บมือนาง หมูยอ หมูสับครับ ผมใช้เครื่องแค่สามอย่างนะครับ วันนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นกุ้งปลาหมึกหรือว่าเป็นอย่างอื่นนะครับ ที่ใส่ยำได้นะครับ ก็ตามสะดวกเลยครับ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ขึ้นฉ่าย พริกสดตำหยาบ กระเทียมสับ น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ น้ำพริกเผา เราจะเริ่มที่หมูนะครับ หมูนี่เราจะใช้วิธีผัดรวนกับกระเทียมนะครับ เราจะไม่ลวกนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยครับ เราใช้วิธีผัดรวนนี่จะทำให้หมูเรามีความหอมนะครับ อร่อยกว่าลวกนะครับ กระเทียมตำหยาบหรือกระเทียมสับครับ เจียวกระเทียมให้หอมครับ กระเทียมหอมใส่หมูสับครับ เติมน้ำเปล่านิดหน่อยครับ ผัดรวนหมูให้สุกนะครับ ไม่ต้องสุกมากนะครับ เอาพอสุกพอครับ สุกมากแล้วหมูจะกระด้างนะครับ รวนหมูสุกแล้วก็ตักพักไว้ครับ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเพื่อที่จะลวกหมูยอกับเล็บมือนางนะครับ พอน้ำเดือดก็ใส่หมูยอเลยครับ เราลวกแค่แป๊บเดียวนะครับ ของพวกนี้มันสุกอยู่แล้วครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ตักพักไว้ครับ เสร็จแล้วก็ให้เราปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สแล้วก็ใส่เล็บมือนางของเราลงไปเลยครับ เราไม่ต้องลวกนานนะครับ เล็บมือนาง เราแค่พอสะดุ้งนะครับ พอสะดุ้งน้ำร้อนนะครับ ไม่งั้นมันจะละลายนะครับ มาเนี้ยครับ ก็ตักพักเลยครับ เรามาเริ่มยำกันเลยนะครับ ใส่น้ำปลาครับ น้ำมะนาวครับ น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว น้ำพริกเผาครับ ใครมีเป็นน้ำกระเทียมดองก็ใส่ได้ครับ คนให้ละลายเข้ากันนะครับ ใส่น้ำพริกเผาลงไปแล้วมันมีความหวานอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ใส่น้ำกระเทียมดองนะครับ พริกสดตำหยาบครับ ความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะครับ หมูสับที่เรารวนไว้ครับ หมูยอครับ เล็บมือนางครับ มะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่ ใส่ลงไปเลยครับ ไม่ต้องคนหลายรอบ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ ชิมรสให้ได้ตามชอบเลยนะครับ อันนี้ทำบ่อยนะครับไม่ชิมแล้วครับเพราะว่ารู้ส่วนผสมแล้วครับ ใส่เส้นแก้วแล้วครับ เส้นแก้วนี่เพื่อนๆจะลวกก็ได้นะครับไม่ลวกก็ได้ครับตามชอบเลยนะครับถ้าไม่ลวกก็กรุบๆกรอบๆครับ ถ้าลวกก็จะมีความนิ่มลงมาหน่อยครับ แค่แช่น้ำเปล่าแล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่หน่อยหนึ่งนะครับ โอเคแล้วครับ ปิดท้ายที่ขึ้นช่ายครับ คนให้เข้ากันครับ ใส่ขึ้นช่ายแล้วคนอีกนิดหน่อยครับพอครับ ยำเส้นแก้วครับเครื่องก็ตามชอบเลยนะครับ ยำเส้นแก้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเผ็ดจี๊ดจ๊าดมากครับสีสันน่าทานมากครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ